พวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการ
ไม่มีครับ
ดี เพราะถ้ามี พวกเธอจะเดือดร้อน ไอ้คนที่มันทำให้แฟนฉันไม่พอใจ มันอยู่ไหน ฉันจะลากมันมากราบขอโทษ ท่านประธาน ทำไมมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยล่ะครับ
น้องดาววีคิดสมาย
ไหนไหนวันนี้ได้อะไรมากินบ้างลูกหมู
หลายอย่างเลยไอ้ไว้พักเที่ยงไปกินด้วยกันนะ
ได้สิ กินฟรีได้ไหมสิ้นเดือนแล้วกระเป๋าตังค์แฟบ
<laughs> ได้อยู่แล้วเพื่อนปะ อุ้ย ซุ่มซ่ามจังเลยฉัน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โทษนะครับ คุณเป็นพนักงานของที่นี่เหรอ ทำไมผมไม่เห็นคุณหน้าคุณเลย หรือว่าคุณแค่มาติดต่อธุระเฉยๆครับ
อ๋อ ผมชื่อปีเตอร์นะครับ จริงๆ ผมมีหน้าที่ทำงานอยู่ที่นี่นี่แหละ คือผมจะมา สักครู่นะครับ เอ่องั้นไว้ค่อยคุยกันนะครับ ผมขอตัวก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
น่ารักเนอะลูกหมู
ใช่ อะไรน่ารัก
เปล่า เสียงสูง แต่แน่
พอเลยยายไอ้เลิกแซวได้แล้ว
ไม่แน่นะลูกหมู เทวดาฟ้าดิน เขาอาจจะส่งเนื้อคู่มาให้สาวคานทองอย่างเธอก็ได้ จีบเขาเลยสิ
บ้าเหรอไอ้ ผู้หญิงเขาไม่จีบผู้ชายกันหรอก ไป ไปทำงานก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะโดนผู้จัดการดุเอา
อ่ะอ่ะอ่ะไม่จีบตอนนี้ระวังสุนัขฆ่าไปรับประทานนะ
ยายไอ้หยุดพูดได้แล้ว ไปไปทำงาน ไม่งั้นฉันไม่ให้กินข้าวด้วยนะ
แต่เขาน่ารักจริงนะ
แกยายไอ้
ครับเลขาวัน เลขาวันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมเป็นถึงผู้จัดการสาขาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ สวัสดีครับเลขาวัน
มีเรื่องอะไรอีกล่ะคะพี่ชัดเนื้อทองเห็นยายคุณวันเนี่ยสั่งงานพี่ไม่ได้พักเลย พี่ชัดไม่เหนื่อยบ้างหรอคะ
ไม่หรอกเนื้อทอง แบบนี้แหละปกติ เพราะอำนาจเขาสูงกว่าเรา เขาสั่งอะไรเรา เราก็ต้องทำ รอพี่ได้โอกาสเลื่อยขาเก้าอี้มันได้ก่อน แล้ววันนั้นพี่จะสั่งงานมันกลับร้อยเท่าเลย คอยดู
ดีค่ะอ่ะ และคราวนี้มันโทรมาให้ทำอะไรอีกล่ะคะ
ก็ให้พี่ดูแลต้อนรับท่านประธานคนใหม่ เดี๋ยวบ่ายๆเขาจะเข้ามาที่สาขาเรา
แบบนี้ก็ดีสิคะพี่ชัด พี่ชัดคะ ถ้าท่านประธานคนใหม่มา พี่รีบประจบประแจงเขาไว้เลยนะคะ มันจะได้เป็นใบเบิกทางในอนาคต ให้ว่าที่สามีของเนื้อทอง
พี่ทำแบบนั้นมาสักพักแล้ว แต่ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาหน่อย เนื้อทอง
คะ
พี่ฝากแจ้งพนักงานให้ขยันขยันกันหน่อยนะ สาขาเราจะได้ดูมีภาพลักษณ์ที่ดี
ได้ค่ะพี่ชัด เดี๋ยวเนื้อทองจัดการให้
แหมแหมแหมลูกหมู วันนี้ทำงานมีชีวิตชีวาจังเลยเนาะเหมือนคน in love เลยอะ
ไอ้ยังอีกทำงานไปเลยนะ
อ่ะอ่ะไม่แซวแล้วก็ได้ เออเดี๋ยวอีกสิบนาทีไปกินข้าวกันนะลูกหมู
อืม ได้ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
เปล่าแต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
จ้า
โอ๊ย แหกปากอะไรกันนักกันหนา ดังลั่นเบียนข้างนอก เกิดมาไม่เคยพูดกันหรือไง ดูสิเนี่ย งานยังไม่เสร็จเลยมัวแต่นั่งอู้กันอยู่ได้
เราไม่ได้อู้นะ เราทำงานกันอยู่เหนือทอง
ใช่ มีแต่เธอนั่นแหละที่ไม่ทำเนื้อทอง
ฉันไม่ทำตรงไหน ฉันก็ยืนสั่งงานพวกเธออยู่นี่ไง แหมแหมแหม พวกเธอเงินเดือนสามหมื่นนะ ไม่ใช่สามร้อย ทำงานให้มันคุ้มค่าจ้างหน่อย ขี้เกียจกันตัวเป็นขนจริงๆ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกเราเหรอเนื้อทอง เธอก็เป็นพนักงานเหมือนกัน
นั่นสิเนื้อทอง ทำไมเธอถึงได้เชิดหน้าชูคอ สั่งงานพวกเราเหมือนอยู่เหนือพวกเราอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ก็ทำไมจะสั่งไม่ได้ล่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ไม่ใช่พนักงานธรรมดาอย่างพวกเธอ
ผู้ช่วยผู้จัดการ
ใครแต่งตั้งให้เธอเหรอ
ฉันเอง พวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการ
ไม่มีครับ
ดี เพราะถ้ามี พวกเธอจะเดือดร้อน
พี่ชัดคะเนื้อทองบอกให้พวกมันขยันแล้วนะคะ แต่พวกมันเถียงเนื้อทอง แบบนี้เนื้อทองก็หมดกำลังใจที่จะพูดแล้วล่ะค่ะ
หืม มันน่าไหมเนี่ย พวกเธอฟังคำฉันเอาไว้เลยนะ ใครบางอาจทำให้แฟนฉันไม่พอใจ ฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลย เข้าใจที่ฉันพูดนะ
เข้าใจค่ะ
ครับ
อ้อแล้วงานที่เหลือของเนื้อทอง พวกเธอเอาไปทำกันให้หมดด้วยล่ะ เดี๋ยวแฟนฉันจะเหนื่อย
ทำให้เสร็จด้วยล่ะ ไม่เสร็จไม่ต้องไปกินข้าว ไปกันค่ะพี่ชาร์
ไป
เป็นผู้จัดการภาษาอะไรไม่เห็นใจลูกน้องเลย สักแต่จะสั่งเข้าข้างแต่คนของตัวเอง
เอาหน่าไอ้แกก็ใจเย็นๆ
เย็นไม่ได้หรอกลูกหมูหัวฉันมันร้อนไปหมดแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ว่าผู้จัดการนะครับผมแค่
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็ตกใจหมด
เอ่อ นี่เที่ยงแล้วยังไม่ไปพักกันเหรอครับ
ที่แรกก็จะไปนี่แหละค่ะ แต่ถูกผู้จัดการสั่งให้เคลียร์งานก่อน ไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
ไว้ค่อยกลับมาทำก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอก
จริงลูกหมูเดี๋ยวเราไม่มีแรงเอานะ
ก็ได้
ว่าแต่พวกคุณสองคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อไอซ์ครับ
ฉันลูกหมูค่ะ
โสดด้วยนะครับ
ไอ้ คุณลงไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราตามลงไป
อ๋อครับงั้นผมลงไปรอข้างล่างนะครับ
ไงมีจีบฉันจีบนะ
เดี๋ยว เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
เอ่อ ก็ใช่ครับ
แล้วนี่แกแต่งตัวอะไรของแก โลกไม่ได้หมุนรอบตัวแกนะ คอยดูนะ เดี๋ยวฉันจะบอกแฟนฉันที่เป็นถึงผู้จัดการสาขาให้จัดการพนักงานที่ไม่ทำตามกฎอย่างแก
แฟนคุณทำได้เหรอครับ
ได้สิ แฟนฉันทำได้ทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะคัดใครเข้าหรือเอาใครออก ทำได้หมดโดยไม่ต้องมีเหตุผลเลยด้วยซ้ำหลบไป พนักงานพวกนี้ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆ
อะไรกันเนี่ย นี่พวกเธออยู่แบบโดนเอาเปรียบแบบนี้มานานหรือยัง
อืมก็นานแล้วครับ
เราไม่มีคนแจ้งสำนักงานใหญ่เลยเหรอ
เคยมีคนแจ้งแล้วค่ะ แต่เขาโดนเด้ง พวกเราก็เลยไม่กล้าท้าทายอำนาจมืด
อ้าว นี่พวกแกยังทำงานกันไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ ใครใช้ให้พวกแกมาพัก
ผู้จัดการ พวกเราแค่มาพักแป๊บเดียวเองครับเดี๋ยวก็กลับไปทำงาน
ไม่ได้ คำสั่งฉันถือเป็นอำนาจสูงสุด ไหน ไอ้คนที่มันทำให้แฟนฉันไม่พอใจ มันอยู่ไหน ฉันจะลากมันมากราบขอโทษ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณชัด
ท่านประธาน ทำไมมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยล่ะครับ
ท่านประธาน เขาเป็นท่านประธาน
ผมจะมาตอนไหนผมต้องรายงานคุณด้วยเหรอคุณชัด
เปล่าครับไม่ต้องครับเออพวกเธอสองคนเชิญทานข้าวพักผ่อนหย่อนใจได้ตามสบายเลยนะ ถ้าวันนี้เหนื่อยงานไม่ต้องทำก็ได้กลับบ้านกันได้เลยนะไปไปฉันใจดี
พี่ชายสุดที่รักคะ จัดการให้น้าทองหรือยังคะ
เนื้อทอง
นี่ไงคะมันอยู่กันพร้อมหน้าสามคนเลย ไหนพี่ชัดบอกว่าจะไม่ให้พวกมันกินข้าวจนกว่าจะทำงานเสร็จยังไงล่ะคะ เดี๋ยวท่านประธานคนใหม่มาเขาจะว่าเราดูแลพนักงานไม่ดีนะคะ เราต้องจัดการให้รัดกุมนะคะ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะผมนี่แหละประธานบริษัทคนใหม่ของที่นี่ ผมยืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ว
จริงเหรอคะพี่ชัด
ก็จริงนะสิเนื้อทองท่านประธานครับผมขอโทษนะครับอย่าโกรธอะไรผมเลยนะครับ ที่ผมทำไปทั้งหมดจริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะครับ ผมแค่อยากให้ทุกอย่างออกมาดีจะได้ถูกใจท่านประธานครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านประธานอย่าลงโทษอะไรพี่ชัดเลยนะคะพี่ชัดเป็นผู้จัดการที่ดีมากค่ะ
ไม่ต้องมาแถครับ และก็ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นมันไม่ทันแล้ว คนบ้าอำนาจขาดคุณธรรมไม่สมควรเป็นนายคน บริษัทผมไม่ต้องการคนแบบพวกคุณผมขอไล่พวกคุณสองคนออก
ไล่ออก
ไล่ออก ถึงกับไล่ออกเลยเหรอครับ
นั่นสิคะพวกเราสองคนยังไม่ได้ทันทำอะไรร้ายแรงเลยนะคะ
คำพูดแย่ๆของพวกคุณนั่นแหละครับที่มันร้ายแรง เชิญครับ
เนื้อทองเป็นเพราะแกเลยทำให้ฉันโดนไล่ออก
อ้าวพี่ชัดทำไมพวกหนูจะทำแบบนั้นล่ะคะ
ปล่อยฉันเราเลิกกัน
พี่ชัดพี่ชัดคะ
หัวหน้าที่ดี เขาจะไม่นั่งอยู่บนหัวใคร แต่เขาจะนั่งอยู่ในหัวใจลูกน้อง
วันหลังถ้าไม่มีปัญญาซื้ออาหารแพงๆกินเธอก็บอกพวกฉันสิพวกฉันจะได้ห่อเศษอาหารเหลือๆมาให้
แกนี่ก็ช่างแซวจริงๆ
จะห่วงอะไรกันนักกันหนาก็อีกแค่ข้าวกล่องธรรมดาธรรมดาเนี่ย
เอาคืนมานะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ บอสเข้ามามีอะไรเหรอครับ
ผมจะชวนทุกคนไปกินร้านอาหารเปิดใหม่นะ
ร้านอาหารเปิดใหม่ร้านไหนเหรอครับบอส
ใช่ภัตตาคารหรูที่เปิดใหม่ตรงข้ามนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ร้านนั่นแหละ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ไปกันไหม
ก็น่าสนใจนะครับบอส
ไปค่ะ ไปเป้าไอ้
ไปครับบอส
แล้วคุณวานล่ะครับ
เออ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะบอส พอดีหนูห่อข้าวมาแล้วนะคะ
เอ้า ไปด้วยกันสิวา บอสเขาอุตส่าห์เลี้ยงเลยนะ
นั่นสิครับ
เออ แม่หนูเขาตั้งใจห่อข้าวมาให้หนูกินนะคะ หนูขอโทษด้วยนะคะ
ถ้างั้นก็ได้ครับ พวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งเอานะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ๊ย เที่ยงสักที
งานฉันก็เสร็จพอดีเลย
หรอ งั้นเราไปกินข้าวร้านไหนกันดีอะวันนี้ ร้านเจ๊ออยตามสั่งร้านเดิมไหม
อืม ไม่เอาอ่ะ เบื่อ
เอ้า แล้วแกจะกินร้านไหนล่ะ
นี่นี่นี่ร้านนี้ดีกว่า ภัตตาคารเชฟจุ๋ม ร้านก็หรู แอร์ก็เย็น อาหารก็น่าจะอร่อยนะ
แต่ราคาน่าจะเอาเรื่องอยู่นะแก
แต่ฉันว่ามันคุ้มนะ เชฟระดับห้าดาวเลยนะเถอะนะ เราจะได้กินอาหารอร่อยอร่อยสักมื้อไง ฉันเบื่ออาหารตามสั่งจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
อ่า ไปก็ได้ ว่า
หึ
เธอจะไปกับพวกฉันด้วยไหมล่ะ
ไม่ไปหรอก พวกเธอไปกันเถอะ อีกอย่างฉันก็ห่อข้าวมาแล้วด้วย เดี๋ยวจะเสียน้ำใจแม่น่ะ
งั้นก็ตามใจละกัน ไปกันเถอะเนื้อทอง อย่าเสียเวลาเลย
อืม ไปเหอะ อร่อยมากเลยเนาะแก สมราคาเลยอะ
จริง ถ้าฉันรวยนะ ฉันจะไปกินทุกวันเลยแหละ
หุยแต่ฉันว่ากินทุกวันไม่ไหวหรอก ราคาใช้ได้เลยนะ
ก็ฉันบอกว่าถ้าฉันรวยไง หูแกนี่เนาะ
อุ้ย
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไง อาหารอร่อยไหม
ก็อร่อยนะ แล้วนี่แกจะไปไหนหรอ
ฉันว่าจะไปนั่งกินโต๊ะข้างนอกน่ะ
อ๋อ
นี่ ฉันถามจริงเถอะ ไอ้ข้าวกล่องเนี่ย มันสู้อาหารภัตตาคารของฉันได้จริงเหรอ ทำไมแกถึงไม่ยอมไปกินกับพวกฉัน
อาหารภัตตาคารมันแพงน่ะ แค่ค่าข้าวมื้อเดียว ฉันไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้น
อะไรกันแค่มื้อเดียวเองนะว่า ได้ทำงานบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ เธอไม่มีเงินเลยหรือไง
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันแบบไหน วันหลังถ้าไม่มีปัญญาซื้ออาหารแพงๆกิน เธอก็บอกพวกฉันสิ พวกฉันจะได้ห่อเศษอาหารเหลือๆมาให้
แกนี่ก็ช่างแซวจริงๆ
ทำไมล่ะ ผิดเหรอ ที่ฉันห่อข้าวมากิน มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย
เดือดร้อนสิ เดือดร้อนพวกฉันที่ต้องมานั่งอุดอู้อยู่ข้างคนไม่มีเงินแบบเธอไง
ใช่ ถ้าคนอื่นเขารู้ มันจะน่าอายแค่ไหนรู้ไหม ไหน ฉันขอดูหน่อยสิว่าไอ้ที่เอามากินทุกวันเนี่ย มันมีอะไรดีนักหนา เอามานี่
ไม่ให้ แม่ฉันอุตส่าห์ทำมาให้นะ แม่ฉันเขาตั้งใจทำมาก พวกเธอไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ฉันก็แค่ขอดูนิดเดียวเอง
จะห่วงอะไรกันนักกันหนาแค่อีกแค่ข้าวกล่องธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ฉันบอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้สิ พวกเธอนั่นแหละเป็นอะไร
พวกฉันไม่ได้จะทำอะไรซะหน่อย ก็แค่จะขอดูหน้าตา ขี้ห่วงเป็นเด็กเลยนะว่ะ
นี่ ไหนดูสิหน้าตาจะเป็นยังไง
วันนี้นะ
ไม่ ปล่อย
ปล่อยเอาข้าวจะขึ้นมานะไม่ปล่อยเอามานี่
ถูกแรงอ่ะ
ก็มันของส่วนตัวฉันไม่ให้ดู
เอามา
มันจะอะไรนักหนาวะเอาคืนมานะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
บอส
ทำไมพวกคุณถึงมาแย่งข้าวกล่องกันแบบนี้ ทำไมหน้าตาอาหารมันคุ้นๆจัง เหมือนภัตตาคารที่เราสั่งกินประจำเลย
เอ๊ะ เนื้อทอง จะว่าไปหน้าตาอาหารมันก็ดูดีเหมือนกันนะ มีทั้งปลาแซลมอน มีทั้งสปาเกตตี้ แม่เอวาเป็นคนทำจริงๆหรอ
คุณวาครับ ข้าวกล่องกล่องนี้ คุณวาสั่งมาจากภัตตาคารเหรอครับ
เปล่าค่ะ แม่ฉันเป็นคนทำมาให้
จริงเหรอครับ แล้วทำไมหน้าตามันถึงเหมือนอาหารของภัตตาคารเชฟจุ๋มเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เชฟจุ๋มเป็นแม่แท้ๆของฉันเอง
เชฟจุ๋ม
แม่แท้
อ้าว นี่เชฟจุ๋มเป็นแม่ของเธอเองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ๆแหม เป็นลูกเจ้าของภัตตาคารก็ไม่บอกพวกฉัน
ใช่ใช่ใช่ถึงว่าล่ะอาหารน่ากินเชียว
พวกคุณยังไม่ตอบผมเลยนะ ว่าทำไมถึงมาแย่งข้าวกล่องกันแบบนี้
ไม่มีอะไรหรอกค่ะบอส พวกเขาแค่จะขอดูข้าวกล่องของฉัน เพราะพวกเขาบอกว่าการที่ฉันห่อข้าวมากิน มันน่าอาย
พวกคุณพูดอย่างนั้นจริงเหรอ พวกคุณรู้ไหม ว่าการห่อข้าวมากิน มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ คุณวาเขาอาจจะแค่อยากประหยัดเงิน ไม่อยากไปต่อคิวที่ร้านอาหาร ไปเบียดเสียดกับคนอื่น แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไร มันก็เป็นเรื่องของเขาทั้งนั้น พวกคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำกับเขาแบบนี้
พวกเราขอโทษนะคะบอส
ใช่ครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริง
คนที่พวกคุณควรขอโทษคือคุณวา ไม่ใช่ผม และพวกคุณก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาด้วย
ค่ะค่ะค่ะ ว่าฉันขอโทษนะ
ๆ ฉันเองก็ด้วย พวกฉันรู้สึกผิดแล้วจริง
เข้าใจก็ดีแล้วแหละ เรื่องแบบนี้ถ้าพวกเธอแก้ไขมันได้ มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวพวกเธอเอง
ฉันเข้าใจแล้วว่า ขอบคุณแกมากนะ
ไม่เป็นไร เรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วมันไป
ๆ ไว้เดี๋ยวฉันไปอุดหนุนร้านแม่เธอบ่อยๆเลยนะ วันนี้เราไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่า